ใช่ไหมเขามาคนไปจะรอดไหมเนี่ย
นี่แค่เริ่มต้นนี่แค่เริ่มต้น
เฮ้ย
นี่แค่เริ่มต้น
เฮ้ยไม่อยากเล่นแล้ว
เดี๋ยวกันหลับตาหลับตาหลับตามีน้อยหลับตาหลับตามีน้อยหลับตามีน้อย หลับตา หลับตามีน้อย หลับตามีน้อย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว สนุกสนาน สนุกสนาน คิดตลอดคิดตลอด คิดออกมาสะใจ สะใจสนุกสนาน สนุกสนาน สนุกสนาน ไม่ต้องกลัว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ เสร็จแล้วพาผมไปโอ้ยจะกินทำไม โอ้
น้ำลายไหล
ย อย่าอย่าอย่าตัวเองขาเหยียดไว้ขาเหยียดไว้เออขายึดไว้ขายึดไว้ขายึดไว้ตัวเองอย่าลุกขายึดไว้ขาลึกลุก ตัวเองได้ยินเขาพูดไหม
ไม่รู้
ขาเหยียดไว้ขาเหยียดไว้ เออหนุกหนุกเอ
กลับบ้าน
อ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอ โอ้ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเราพอแล้วพอแล้ว
ใจเย็น ใจเย็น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 ตัวเองอยู่เฉยๆมีสติ มีสติมีสติมีน้อยมีน้อยมันจะจบแล้วมันจะจบแล้วแป๊บหนึ่ง
ไม่เอากลับบ้าน
ตัวเองมีสติมีสติ
กลับบ้าน
มีสติสบาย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  ไม่ต้องกลัว
กลับบ้าน
เออ เนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ยกรีด
น้ำลายไหล
เออ โอ้ยกรีดแล้วหันไปทางอื่น
เฮ้ยน้ำลายไหล
เต็มหู เออใจเย็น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  เออ เออ พอพอเดี๋ยวแล้วกันนะ ยาฮู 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 เอาละไม่มีเสียงละไม่มีเสียงละใจเย็นใจเย็น
จะอ้วก จะอ้วก
ใจเย็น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 
พอแล้วกลับบ้าน
ใจเย็น พอแล้ว
ลงแล้ว
เย
ไม่ไหวแล้ว
้
ไม่ไหว
เย
เฮ้ยเฮ้ย้
เย
ไม่ไหว้แล้ว
เย่ผมถ่ายเขาเป็นนายแบบนางแบบดูเขายังนิ่งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซ่อมหูอะไม่ไหวแล้วหูหนวกแล้วเนี่ย
โอ๊ยจะอ้วก
อ่าใจเย็นใจเย็นอ่ะ เย
พอไม่เล่นแล้ว
้